สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้า kilburn ทู เนาะ ลำโพงแตก นี้ส่งมาให้ซ่อมเนาะ เดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนนะครับเนาะ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเออลำโพงลำโพงแตกเนาะ เดี๋ยวเราลองเทสก่อน ลองฟังเสียงก่อน แปลกๆ นี่นะฮะ นี่นะ <laughs> อ๋อ แปลกๆนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับ เสียงเพี้ยนไปหมดเนาะนะครับ จะดูนี้หน้าก่อนดีกว่า อืม ดอก นี่นะฮะ ดอกเนี้ยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนดอกกันนะครับเนาะ ลองดู เนี่ยเสียงมาจากตรงนี้เลย โอเคครับผมนะฮะชัดเจนนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน อาจจะต้องลองเปลี่ยนดอกนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลอีกทีหนึ่งนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะอาจจะลูกค้าแกะมาแล้วหรือเปล่า นี่นะครับ ลอง ลองแกะมาดูนะครับ ลักษณะดอกเสียมันจะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ กดธรรมดานะครับ นะฮะ เหมือนแบบไว้มันเบียดนะครับ จริงๆอ่ะ ให้ช่างซ่อมได้นะ ว่านะครับ แต่เปลี่ยนใหม่ดีกว่าจบกว่านะครับ เพราะว่าบางทีถ้าซ่อมก็อาจจะไม่จบเนาะนะฮะ แต่ถ้าเปลี่ยนดอกใหม่ดอกแท้เลยก็ จบงานเนาะนะครับ นี่นะฮะ ปกติกดแล้วมันต้องไม่คืดๆนะ มันแบบคืดๆคืดๆ โอเคครับผมนะฮะ ของลูกค้าตัว เอ่อ kilburn ทู เนาะ ที่เสียงแตกนะครับเนาะ ตัวที่เสียงแตกนะครับเนาะ นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีดอกเนาะ ดอกด้านหน้ามัน ดอกมันเสียแล้วเนาะ แล้วก็มี สายแพรเนาะ สายแพรผมก็เปลี่ยนไปให้นะ มัน เส้นนี้มันเละแล้วอ่ะ ผมกลัวว่ามันจะมีปัญหาเนาะ เพราะมันมีรอยพับๆหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับเนาะ แก้ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวให้แอดมินส่งงานให้นะครับ เรียบร้อยละ สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้าตัว เอ่อ kilburn ทู นะครับ ที่ ลำโพงแตกเนาะ เรียบร้อย ตรงนี้ก็ เป็นที่ตัว ดอกลำโพงอะเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมัน ไว้มันเบียดแล้วเนาะ แล้วก็มีสายแพรเส้นหนึ่งนะครับ สายแพรมันไม่สวยเนาะ มันมีรอยหักพับตรงนี้ด้วยนะครับ ผมกลัวว่ามันจะแบบ มีปัญหาเนาะ จะได้ไม่ต้องไปแกะบ่อยนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ
I'm sorry, but Mister Tom is not here right now. Please leave a message.